Welcome to the game.
Welcome to the game. Welcome to เหี้ยอะไรอะ What เหี้ยอะไรเนี่ย อะไรของเขาวะน่ะ เหี้ยโคตรเรื้อน เหี้ยโคตรเรื้อนอะ โคตรเรื้อนนี่ ที่เขาชนตายเลยเหรอครับ พี่ชนมั่วเลย เหี้ยโคตรเรื้อน ก็โคตรเรื้อนน่ะไอ้สัส
I hope you enjoyed yourself.
เท่าไหร่ โอ้ยเอ็ด
Ready to go again?
โดนกิน ตาปิด ตาปี
Looking forward to next time.
แดงมา เฮ้ย ไม่ใช่แดง เหี้ย เถื่อน เฮ้ยเหี้ย นี่แม่งแดงดีนะกูไม่ได้ อุ้ยเดี๋ยวกูเอ็ด เอาเว้ย เหี้ยแม่งแดงอีกแล้ว กด ผมมีคลิปนะพี่ถ้าพี่อยากได้ ถ้า1,000กดไม่ทัน แค่เบ็ดน้อยๆเดี๋ยว1,000ก็เสียโคตรน่ากลัว เหี้ยใครมา อยู่นี่ไอ้เหี้ยแม่ง เฮ้ยนั่นไงไอ้ไฟเขียวๆแม่งมา เหี้ยเรื้อน เหี้ยโคตรเรื้อนอ่ะ เหี้ยโคตรเรื้อน ระวังนะพี่ ผมมี GoPro นี่เอาไปแจ้งได้ไหมเนี่ย
ได้ครับได้ครับ มันโดนแบนได้เลย
โอ้ยพี่ไอ้รถหนูนะครับหนูน้องโดนทิ้งหมดตุยแล้วน่ะ
โดนแบนได้เลยครับ
อันนี้เอาไปส่งตรงไหนได้บ้างเนี่ย ผมอัดทิ้งไว้นานแล้วเนี่ย
อ่าส่งให้นายกเลยครับส่งนายกได้เลย
ห้องแจ้งใบใช่ไหมหรือว่าส่งให้นายกเลย
อ่าห้องแจ้งใบก็ได้ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวผม
ไม่งั้นก็ห้องแจ้งความตำรวจอะครับ
A gentleman like yourself is always welcome.
โอเคครับ
Thank you.
เดี๋ยวผม ส่งไปให้แล้วกันนะ
Until the next game.
ได้ครับ เรียกตำรวจแล้วแต่ตำรวจไม่ยอมมา
ขอบคุณครับ
ตำรวจ
ตำรวจเหลือคนเดียวด้วย
เขาออกเวรอะตอนนี้มันต้องรอเที่ยงคืนก่อน
เจอไหมเจอไหม
รถน่าจะขโมยด้วยมั้งเนี่ย
ตำรวจเหลือคนเดียวด้วยลูก ปูโทรแจ้งตำรวจตำรวจไม่มา
แต่ก่อนส่งใบ <laughs> ขอเล่นก่อน
ห้องแจ้งความเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวนายกลงหอย ได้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  เดี๋ยวมาอีกรอบแน่นอน
ไฟเขียวๆเนี่ยมาแน่
หนูให้ปู่ชุบแล้วหนูข้อความไปหาหมอบอกไม่ต้องมาแล้วนะ
ได้ครับ หมอเขาไม่ว่าอะไรใช่ไหม
ชนกัน
ขณะนี้ระบบจะทำการลบรถที่ไม่ได้ใช้ในอีก1 นาที ขอให้ทุกท่านอย่าเพิ่งลงจากรถกันนะคะ
เดี๋ยวผมไปตัดส่วนนี้ แจ้งใบไปก่อนแล้วกัน ช่วยเขาไปด้วยนะ ไปก่อนแล้วกัน เอ้ยทำเลยดีกว่า